โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับช่วง perk สุดปั่นจากทางบ้านที่ donate นอกรอบอีกแล้ว โดยรอบนี้เขาขอให้ผมเล่นแม่กระต่ายปล่อยแห้งกับเซตตาบอด ก็จะมีตามนี้เลย perk แรกก็จะเป็นทุบให้ตายของหยอย โดย perk เนี่ยถ้าเกิดเราทำใครล้มได้อะไม่ว่าจะจากอะไรก็ตามอะคนคนนั้นจะไม่เผยเวลาตอนล้มอะถ้าเกิดเพื่อนไม่เข้ามาใกล้ในระยะ สิบหก เมตรอะก็คือตามหายากจัดๆแถมคนล้มก็ติดตาบอดแจ้งจุดให้เพื่อนได้ยากอีก แล้วก็ส่วน perk ที่สองจะเป็นคำสาปสัญลักษณ์ที่สามของ The Hag เมื่อเราให้เจอคนคนนั้นเจ็บได้ครั้งแรกอะไม่ว่าจะจากอะไรก็ตามอะเขาจะติดสถานะตาบอดจนกว่าโทเทมไฟจะหายเลย perk นี้ก็เอามาเพื่อเพิ่มให้เขาหาคนล้มได้ยากขึ้นกว่าเดิมอีกอะ แล้วก็ส่วน perk ที่สามกับสี่เขาไม่ได้กำหนดอะผมก็เลยใส่เปิดตู้ไปกับกั้นเครื่องมาแทน แล้วก็ add-on ที่เขาย้ำนักย้ำหนาว่าต้องใส่มานั่นคือเห็ดพิษโดย add-on เนี่ยถ้าเกิดเซอร์โดนขวานเราอะ เขาจะติดสถานะตาบอดเวลา หกสิบ วินะ ส่วนอีกอันเขาไม่ได้กำหนดผมก็เลยใส่ด้ามขวานมา เพื่อให้เราสามารถปาขวานได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นเนาะ โอเค ตามนั้นอะ เดี๋ยวเราเข้าดูในเกมดีกว่า จุบๆ มา ตอนนี้ผมปรับภาพ low เล่นนะ รู้สึกสบายตากว่าไงไม่รู้ดิ โอเค สายปล่อยแห้งที่ถามหากันใช่ไหม แต่ตอนนี้โทเทมไฟผมเกิดโคตรห่วยอะ เกิดตรงก้อนหินนี่คือแบบใครก็เห็นอะเอาจริงไม่เป็นเท่าไหร่ต้องปล่อยก่อนนะ ก็คิดว่าไม่น่าอยู่นาน ไม่รู้จะได้เล่นไหม เพราะว่าเซตนี้มันก็แบบค่อนข้างจะเลอะเทอะเอาเรื่องอะ ถ้าเกิดได้เล่นก็แบบคอนเทนต์แต่ถ้าเกิดไม่เล่นนี่คือแบบมาขายขำเลยเนี่ย ทางนี้ปะ สวัสดีเพื่อน เจ๊เอาไปแล้ว วิ่งยาวเลยปะเนี่ย อ่าเข้าตอกขึ้นมาแล้ว สวัสดีเพื่อน โอเค นอนนั้นไม่ได้เพื่อนนะนอนนานๆเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะตามไปเจอไหม มามันจะยากกันหน่อยอะตอนเนี้ยเอ้ยใครอะเห็นคอเด็กคนนี้ เห็นเพื่อนนะยกยก โอเคเพื่อน โอ้โหใจยากเลยเหรอ ไม่มีการวงวนเลยทั้งนั้นโอเคปล่อยให้เวลาสองคน ยกยกหน่อย เอ้าบอกคนนี้ไม่โยกกลับด้วย เอาวะ อีกคนนึงเราไปช่วยปะเหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ไง เขาข้างในไปก่อน โอเคเพื่อน ตอนนี้ขวาหมดแล้วนี่สองคน ไม่รู้มันจะปล่อยให้ได้อีกนานแค่ไหน นี่คนนึง โอ้โหวิ่งฉีกไปแล้ว โอเคไม่กล้าติดตาบอดอยู่ ไม่น่าเห็นใครแล้วนี่ โอ้โหไม่โดนเฉยเลย ถ้าเกิดโดนเมื่อกี้นี่เลยเละเหละท่อเลยอะ ไอ้ไม่โดนโอ้โหคนนี้โย่งเซียนอะ อ่ะหลอกมาโอเคเพื่อนสวัสดีโอ้โหลุกขึ้นไปแล้วแป๊บเดียวเอง ไอ้เพื่อนยกหน่อยซ้ายขวา โอ้โหติดขอดไว้ดังแป๊ก ยกหน่อย โอเคเพื่อนโอ้โหทุกคนหมดเลยแป๊บเดียวเองก็ได้โอเคแต่ตอนนี้ทุกคนติดตาบอดหมดไม่รู้ว่ามาด้วยกันป่ะนะแต่ถ้ามาด้วยกันนี่คือแบบผมงานหยาบเลย อ่าอยู่ที่นี่คนหนึ่ง โอ้โหออกมาแล้วกลางแมป ออกมาแล้วเขาเดี๋ยวเอาไปนู่น คนนี้ข้างนี่คนหนึ่งโอ้โหคนหายเจ็บแล้ว <laughs> สายไปเฮ้ยนี่มันแบบเฮ้ยรอยเลือดเห็นได้แป๊บออกทางนี้ โอ้โหตอนนี้ปรับภาพโลรู้สึกภาพแปลกๆกันดูดิทางนี้กัน ออกนู่นแล้ว โอเคโดนหลังขาดไปก่อน นอนแล้วนะเพื่อนนะ ตอนนี้เทพมันยังอยู่ดีอยู่ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นออร่าใครอะถ้าเกิดนอนไหนอะ ก็นอนไปอ่ะสวัสดีคนนี้ น่าจะจุดให้เพื่อนได้อยู่ยก โอเคเครื่องติดและเครื่องแรก โอ้โหจะยากหลบเลย ไปเพื่อนอันสุดท้ายละวนไหม safe zone หลอกไฟมา หลอกโคตรมั่วเลย ออกมาแล้วปะวิ่งฉีกยาวเลยแล้วกัน ยกหน่อยซ้ายขวา โอเคโดนหลังขาดไปก่อน นอนได้ไหมนะเพื่อน ก็ต้องกลับมาเติมขวานอีกเช่นเคยนอนแห้งไปยาวๆไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนมั่งเนี่ยโอ้โหนี่จะติดแล้วกลางถนนนี่ โอ้โหไม่น่าทันออกไปละ โอ้โหออกตรงนี้ โคตรไวอ่ะโอเค ลูกเองวะน่ะไม่น่าใช่น่าจะน่าจะเพื่อนกันน่ะดูทรง คือเหมือนเขาแบบวิ่งหาโคตรสวยเลย เดี๋ยว เหมือนเขาเด็กอีกคนนึงนะผมออกตามนี้ก่อน ผมปล่อยเครื่องติดไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวไว้ก็ไม่น่าแบบนานๆ จะนอนนาน น่าจะเพื่อนดึงกันเร็วนี่คิดว่า โอ้โหนี่แมทเทพด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาหลอกไฟมาออกไปแล้ว โอ้โหคนนี้ฉีกยาวเลย มันออกไปไหน โยกกลับเฉยเลย โอ้โหวิ่งตรงเฉยเมื่อกี้น่าจะป่านะ โอเคตอนนี้ทุกคนกลับมาตามปกติแล้วตาย โคตรดักโคตรมั่วเนี่ยขึ้นมาไปละ ลองดูฝั่งนี้กัน เจ๊ อยู่บนไม้นี่อยู่เลยเนี่ย เจ๊โหกระตุกอะไรเนี่ย หลอกไฟไป หลอกกลับมา ไหนเพื่อน หลอกไฟมาอีกรอบนึง โอเคเรียบร้อย นอนแห้งไปแล้วกันนะ แต่ไว้คนแรกใกล้แห้งตายแล้วอะ ยังไม่มีใครเจอใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะหาเจอว่ามีคนปั่นไม่ใช่คนหนึ่งอะ ผมหยอดก่อนลองหยอดก่อน หยอดด้วยกัน เฮ้ยไม่โดนถ้าโดนนี่เหล่ท่อเลยแหละ ปั่นฟรีเลย ปั่นยับยับเลยตอนนี้ ออกไปแล้ว เดี๋ยว โดนไปแล้วเฉยกดตายยากเฉย โอเคลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมายังโหด ผมว่ามิคิล่ากับอ่าคอเด็ดน่าจะมาด้วยกันนะดูทรงอ่ะเหมือนเขาแบบ เหมือนเขาคอบอกตลอดว่าอยู่ไหนอยู่ไหนประมาณนั้น โอเคตอนนี้ดไว้ใกล้แห้งตายแล้วนิดนึง แค่นิดเดียวอึดใจไว้ อ่า บนนี้ปะเนี่ย บนนี้ฮิวมันอยู่ ได้ยินเสียงชัดชัดเจนแจ่มแจ้งลงมาข้างล่างแล้ว เนาไหนวะเนี่ย มองไปทางไหนวะเนี่ย โอเคผมต้องให้เดไว้นอนก่อน เพราะเดไว้จะตายละ เอ้ยมีเอายกกลับด้วย โอเคนอนไปก่อนนะเพื่อนนะ เอาหลอกไฟมาไอ้ฉีกไปแล้ว ถ้าเกิดที่นอนได้ผมก็ สบายเอ้ยโอ้โหโยกเฉยเลย โอ้โหลุกมาหมดแป๊บเดียวเองก็น่ะ โอเคอย่าเพิ่งเดินตีอะเติมขวานมากัน ถ้าเกิดวันนี้นอนได้รอบนึงทีนี้ confirm ตายนะ ไปไหน ออกไปกัน <laughs> เขายังติดเล่นอะ โอ้โหปั่นด้วยความไวแสง โอเคนอนมานะเพื่อนนะ เรือซองเฮี้ยงแล้วถามจริงสนุกกันไหมนอนเอง <laughs> คุณดูน่าจะสนุกแหละแต่ผมนี่คือแบบโคตรอย่างเม้มปากอะ เม้มปากจริงก็ได้ เราจะตายแล้วตายแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่โดน โอ้ไม่โดน โอเคตายไปแล้วคนหนึ่งเดี๋ยวเคสในสุดท้ายแล้ว มาเพื่อน หากันไม่เจอใช่ไหม ขออภัยนะคนแบบโดเนทหาคอนเทนต์ให้ตัวเองก่อน โอ้โหลูกเอง ลูกเองคนหนึ่ง ไอ้ยงสวย อือหือ มาเพื่อนผมจะเอาคนที่นอนอีกรอบนึง ฉีกกลับไปแล้วปะ อ๋อฉีกกลับไปแล้ว โอเคผมคิดว่าเอ่อ ใครนะเคสไม่น่ามาด้วยกันถ้ามาน่าจะแบบช่วยเพื่อนไปนานละตายยากจำได้ ตายยากกันแล้วกันนอนแห้งต่อไปได้เพื่อนนะ ลูกเองหมดไปแล้วตอนนี้คิดว่านะ <laughs> ไม่ตายโคตรอย่างงานหยาบโคตรอย่างยากเลย โอ้โหเคสมานั่งปั่นไฟอยู่นี่เองเนี่ย เดี๋ยวนะลูกเองเหรอโอ้โหลูกเองกี่คนวะเนี่ย จะว่าลูกเองทุกคนเลยอะเฮ้ยลูกหมดแล้วมีลืมตรงนี้เลยเนี่ยไปกัน โอ้โหลูกเองหมดเลยให้ตายอะ โคตรอย่างไว โคตรอย่างแบบงานไวมากๆไม่โดนโดนไหมก่อนน้องแป๊ก น่าจะง้างใส่ไม่คิดว่าเขาจะโดดยิงอะไรอย่างงี้ นึกก็จะแบบหลอกดงหลอกโดดโอ้โห คือยังไวแสง หลอกมา ออกไปแล้ว ไหนเพื่อนไปไหนได้ตอนนี้ เข้าบ้านปะโอ้โหเข้าบ้านไปละปะน่ะ อ๋อฉีกไปทางนี้ โอ้โหตอนนี้แบบเหลือสามคนละเฮ้ยตายเลยไปคิวอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้เครื่องเหลือสองเครื่องแล้วเนี่ยเห็นว่าคือถ้าเกิดเล่นเซตเนี่ยถ้าเกิดเราเจอคนลูกเองมาสักคนหรือสองคนนะคือแบบ เกมพลิกได้เรื่อยๆเลยอะ เอ้าสวัสดีเพื่อนเจอเฉยเลย หลอกไฟมา หมวกกันมา ลงไหม ไหนเพื่อน ต้องลงไหมนะ เอาว่ะ วันนี้มันใจนิ่งมากๆคนนี้ ไหนเพื่อนรอบที่อะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> โอเคเวลาขึ้นแล้ว มันก็จะง่ายหน่อยๆโอเคสองคนนั้นคือฮิวกันจนแบบจนหายเจ็บคู่เลยเครื่องสุดท้ายแล้วเนี่ย จะได้สักคนสองคนไหม <laughs> โคตรอย่างยากมากอ่ะโอ้โหทีนี้ก็จะติด ทีน้องเบาเดี๋ยวโดนดึงขา มาเพื่อนกระทืบไปก่อน อ่าเพื่อนออกไปไหน โอ้โหติดตรงไม้ทั้งแป๊กไม่ติดจะเรียบร้อยแล้วน่ะ เฮ้ยคอเด็กกำลังไปช่วยเห็นนะ เหมือนจะมาปั่นต่อน่าจะรีบปั่นก่อน ไม่น่าจะช่วยเพื่อนเร็วนี้ นี่ไง เพื่อนลงไปปะซ้ายขวาอะไรอย่างงี้โอเคไม่ยอมล้ม ไม่ตายยาก ตายยาก โอเค อีกคนดึงหายไปไหนวะเนี่ย เจอสุดท้ายเรียบร้อยแล้วน่ะโอเคผมว่าคงไม่เคยลุกเองอีกนะไม่ตายเหอะ โคตรอย่างยากเลยตอนเนี้ย โอ้โหปั่นต่อจนได้ คือแบบทำเพื่อทีม ยอมไอ้เดี๋ยวอะไรวะน่ะดำๆขึ้นขอบจอเมื่อกี้ ลงไปเลยเดี๋ยวลุกเองกี่คนวะน่ะถามจริง โคตรยังโหดอ่ะ เองโคตรโหดเลยแป๊บเดียวเองก็น่ะ เป็นเซตที่เล่นอย่างยากอ่ะเอาจริงๆ โอเค มาดิต้องได้เลย ไม่รู้ผมจะให้เขาปล่อยแห้งได้อีกนานแค่ไหน น่าจะเปิดประตูแล้วคิดว่านะ วิ่งมาทางนี้สวัสดีเพื่อน เห็นนะเป็นหมูกรอบเลย เดี๋ยวไปโดน คอเด็ดลูกเอกไปเนี่ย เดี๋ยวเข้าข้างในแล้วขึ้นบนต่อ หลอกไฟมา อ่าเพื่อน คอเด็ดใกล้แห้งตายแล้วถ้าเกิดเข้ามาดึงก็เรียบร้อย โอเคโดน หน้าขาดไปก่อนผมว่าคนน่าเปิดประตูหลังบ้านใหญ่ละ ไม่น่ามาช่วยคอเด็ดเอ้ยช่วยอยู่ โอ้โหแต่ยากหลบเซียนเกิน จะโยกมานั่นไหมเปิดประตูไหมอะไรอย่างงี้ ประตูที่เขาเปิดเรียบร้อยแล้วน่ะ โอเคเพื่อนอ่านี่ไงไปดึงเพื่อน โคตรอย่างสุดยอดเลยอะ เดี๋ยวผมปาใส่ไข่ไปด้วยโอเคเพื่อนคอเด็ดอยู่นี่ นายได้แค่คนเดียวคิดว่านะ โอ้โหไปฮิวตัวเองอย่างโหดอะ ในแมตช์นี้ ไม่ได้โดนดึงขายแหละ ออกมาทางนี้สวัสดีเพื่อน นี่ตายยากจำได้ ตายยากไปก่อน วนนี้อยู่เลยเนี่ย โอเคคนนี้น่าจะแห้งตาย ไม่น่ามาช่วยอะไรคิดว่านะ <laughs> เขาแขวนเรียบร้อยไปนานแล้วเลยคือติดเล่นยังไงทำคอนเทนต์ตามแบบ ตามฉบับที่เขาโดนเนทกันมา อ่านี่ไงเปิดประตูจนได้ ตอนนี้ได้แค่สองคนปะ น่าจะได้แค่นี้จริงๆอะนี่ไงน่าจะอยู่หน้าประตูเนี่ย เฮ้ยไม่โดน โดนที่เท่เลยเนี่ย โอเคตามนั้นโอเคเพื่อน <laughs> รู้จักด้วยโอเค <laughs> ตามนั้นนะ เดี๋ยวนะที่กลับมาด่านเดิมใช่ไหมเนี่ย อ๋อเหมือนย้อนความมาเมื่อกี้น่าจะฝันไปโอเคกลับมาด่านนี้ก็ด่านนี้หาคนก่อนก็ได้มาเมื่อกี้รอบไปสองก็น่าจะแบบ อับอายขายขี้หน้ามากพอละเอ้ยรอบนี้โทเทมเกิดดีอยู่ขอบแมปอะถ้าเกิดไม่ตั้งใจหาจริงนี่ยากเนี่ยอ่านี่ไงรออยู่นี่สวัสดีคุณเฟิงหมินนี่แม่อะไรเนี่ยแม่ทึบ น่าจะมุนมุนเลยล่ะ วนอยู่ สวัสดีเพื่อนแอบมียินมองด้วย โยก โอเค <laughs> add-on cooldown ขวานไวอะมันจะไวหน่อยโอเคคนแรกได้ไวก็ถือว่าโอเค มาเพื่อน ฮ่าโดนไปก่อนทีนึง ผมวิ่งไปทางนี้นะ ไอ้ที่ค่อยๆโดดด้วย เขายังเหลท่อมาก ออกทางนี้สวัสดีเพื่อนเดินติดเขือ โอเคให้เขานั้นนอนยาวๆไปก่อนโอ้โหทีนี้รอบมันกลมอะปาไม่ได้ ไหนเพื่อนไปไหนคีดี รอบ โอเค เห็นบนที่คนหนึ่ง ถ้าผมจำผิดนะ อ่ะอยู่นี่สวัสดีเพื่อน เรามีขวานตาบอดอยู่ <laughs> จะพับมาก็พับไปดีอ่ะแบบ จิตติดเล่นไงจิตปรุงแต่ง เอ้าโดดไม้กลับอ่ะน่ะลุกมาแล้วโอ้โหไวเกินผมปล่อยให้เจนนอนไปก่อนเลยตอนเนี้ยไม่รู้อยู่ไหนละโอ้โหคนที่วิ่งยาวเลยเป็นไรฉีกปะเนี่ย โอ้โหลุกหมดเลยแป๊บเดียวอ๋อไม่ใช่ เหมือนฮิวเฮ้ยลอยออกวนที่เดิม สวัสดีเพื่อนขวาสุดท้ายละ มันจะยากกันหน่อยตอนเนี้ย พี่ตั้งนมา เฮ้ยอ๋อ <laughs> นึกว่าแบบ นึกว่าผมหลงไม่หลงกันเนี่ยอ่าจะลุกขึ้นมาแล้วเอ๊ะกระตุกกระตุกทำไมผมปรับภาพลงแล้วกระตุกบ่อยๆบ้านใหญ่ใกล้ติดแล้วนะเครื่องเมื่อกี้น่าจะปั่นอยู่มาให้นั่งฮิวมันอยู่ โอ้โหนี่ไงไวปะเขาอย่างไวอะ วะ ปล่อยให้อีกรอบไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนอะ คือมันก็ยากเอาเรื่องนะเซตเนี่ย หลอกไฟมา เอาว่ะคนนี้รอบวันนี้สวยนะสวยแบบสวยมากเลยอะ ต้องจัดหมายนะรอบนี้ มาเพื่อนเรา W ค้างรู้จักเป้าแต่แยกไปก่อน เอาว่ะคนนี้มันโคตรใจนิ่งอะ ออกทางนี้เอาหลอกไฟมา มุนบอดกันรอบนึง ลงล่างไปก่อน ไอ้มีไม้ไม่ยอมโดดด้วย ขึ้นบน ไปไหน มันจะยากกันหน่อยนะนอนไปก่อนนะเพื่อนมาแล้วอีกสองคนอยู่ไหนไปเนี่ยตอนนี้ผมยังทำเจ๊กตาบอดไม่ได้เจ๊กน่าจะตามใช่ไหมได้สบายนี่ไงลุกขึ้นมาแล้วอย่างไวๆเลย นี่อยู่นี่ ขึ้นบน โอ้โห นึกว่าจะไปโดดลงมานะเมื่อกี้ ไอ้ระยะไปก่อนโคตรเซียนอีกแล้ว ระยะโคตรแม่นแฟนหน้าเดินเนิบแล้ว <laughs> แต่เพื่อนมันไปไหนโอ้โหนี่มันหลืบแบบ หลืบโคตรสวยอะ ไปละออกทางนี้ <laughs> โอเคต้อง ปล่อยนอนเหมือนเดิม ตาม step ที่เขา donate กันมาว่าไอ้เซตนี้เล่นแล้วปวดหัวมากเลยนะคนดูแล้วสนุกแหละแต่คนเล่นไม่สนุกใช่ไหมมันยังเม้มปากก็มากอ่ะ อ่านี่ไงไปปั่นเครื่องเรือเล็ก ออกมาเอ่ยน่าจะออกทางนี้กันนะ สวัสดีเจ๊กตอนนี้เจ๊กติดตามบอดนะ เฮ้ยโหผมเดินช้าไป โอ้โหนี่ไงเฉลียวลุกขึ้นมาแล้วอย่างไวๆเลย สวัสดีเจ๊กอยู่นี่ <laughs> แต่ยากไหมแต่ยากมาก่อน หนึ่ง อี เอ ไหม เฉลียวลุกมาใช่ไหมน่ะไวมาก ใครเป็นคนดึงเนี่ยโอ้โหแล้วหายเจ็บด้วย ดึงแล้วฮิวเลยใช่ไหมน่ะ โคตรอย่างสุดยอดอะ เมื่อกี้ลมเลยเนี่ยหายไปไหนเราไม่รู้อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็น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 เจน เห็นเจนโปเตโต้ออกออกไปไกลเลยโอ้โหตอนนี้เครื่องบินกำลังบินผ่านบ้านผมนะ เอ้ยไม่โดนโดนเมื่อกี้เหล่ท่อเลยอะ โอเคโดนหลังไว้ก่อนตอนนี้ขวานหมดแล้วก็ต้องรีบเติมก่อน <laughs> เครื่องก็เหลือสามเครื่องไอ้เมื่อกี้นี่ก็คือแบบอับอายขายขี้หน้ารอดไปรอดไปสองใช่ไหมเนี่ย เสียงนี่เลยเนี่ย ขึ้นบนไปละไม่ก็ออกไปละ อ่าพวกมินนอนอยู่ ไม่ใช่เสียงใครเสียงพวกมินต่างหากอ่ารออยู่นี่โอ้โหหลงตั้งนาน โอเค นะนี่ไงตามเสียงแบบชัดเจนเลย เหมือนเขาเจอนั่นนะนะพวกมินแล้วนะ โอ้โหคนนี้อีกาขึ้นละคนนี้เหมือนไม่โคบนะคนนี้เหมือนขี้เกียจเล่นละ <laughs> กว่าจะเจอให้ตาย เดินวนหาตั้งนานแล้วอ่าเชอริวไปไหนวะเนี่ยตานี้ไม่น่าไปรู้เองเมื่อกี้ที่แบบเจอ perk meta สามคนติดอะไม่ใช่สามหรือสี่คนเลยบ้างเนี่ย แล้วแบบลูกเองสามคนด้วยคือผัดกันลุกผัดกันช่วยอะแล้วเหมือนเขามาตีสี่กันด้วยอะแล้วแบบโคตรโหดเลย เฮ้ยโอ้โหเจอลูกเอง จะดึงเพื่อนก่อนปะ อ่านี่ไงผมลุกขึ้นมาแล้วแต่ผมไม่น่าเล่นนะดูทรงอ่ะเจ๊กเจ๊คานี่เลยเนี่ยเฮ้ยออกมาแล้วออกฝั่งนี้เห็น เฟอร์มิน เฟอร์มินอยู่ข้างบนอยู่เลยน่ะเฮ้ยเราเลือกใครเนี่ย อ๋อไม่ใช่เราเลือกเจ๊กเฮ้ยโอ้โหลุกขึ้นมาแล้วคนนี้ โอ้โหปาไม่รอดบันไดถ้ารอดได้เท่เลยนะเนี่ย โอเคเดินดักไปก่อนคนนี้อยากจุกแก้มือว่าอะไรอย่างงี้ หมายเพื่อนพอดีเออออกมาทางนี้โอ้โห แล้วรอบบนนี่โคตรสวยด้วยอะเนี่ย เฮ้ยหน้าต่างรอดไม่ได้ มันบอกมา ตายอยากพี่จำได้ อ่านอนแห้งไปต่อนะเพื่อน คนนี้ใกล้ตายแล้วคนนี้ไปลอยไปแล้วกำลังไปช่วยเจ๊ก ไปไหนวะเนี่ยโอ้โหลุกขึ้นมาอย่างไวเจ๊กเอาเนี่ยละ เข้าไปแล้วปะ เข้าไปสภาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมหาเชลิวไม่เจอแล้วอะตอนเนี้ยอ่าแห้งตายแล้วคนหนึ่ง โคตรอย่างงานหยาบอะตอนเนี้ย โอเคตีไปก่อน ขึ้นบนโอ้โหน่าจะง้างใส่ ลงล่างไหม ไอ้ไหนไหนไหนคนนี้มันรู้ เอาว่ะคนนี้ อีจะปา hitbox ใส่เมื่อกี้ balance ปะเนี่ยไม่ใช่ โอ้โหไม่ใช่โอเคเพื่อน ลอกมา พอสองอันนะพอไหวโอ้โหลุกมาหมดเลย หายเจ็บไปด้วยวันนี้น่าจะต้องปีนหน้าต่างได้ก่อนในกันนี่ ตายอยากมาก่อนคมๆอ่ะเจ๊เจ๊เจ๊แอะย่อก่อนด้วยเฮ้ยโอ้โหนี่เจ๊อยู่นี่เจ๊กำลังฮิวอยู่เลยนะ โอเคโดนแข้งขาดไปก่อน แล้วผมก็ยังหา เจนไม่เจอหายไปแล้วก็ไม่รู้ โอ้โหโทเทมไฟไปละ สรุปคือเจนวิ่งหาโทเทมไฟใช่ไหมล่ะโอเคแต่เขาก็ยังติดอ่า perk ไม่ตายอยู่ ก็น่าจะยังไม่เห็นเร็วๆนี้แต่ต้องวิ่งหาแบบทั่วๆหน่อยอะ มามันเหลือสามคนแล้วมาสามคนกับสามเครื่องเอ้ยยังไงกำลังไปช่วยเพื่อน โอ้โหยิงสุดจัด ยังไง มันจะวนอยู่ โอ้โหพอผมปรับภาพรวมแล้วรอยเท้าแปลกๆมากอะคนที่โยกโยกซ้ายโยกขวา โอเค โอเคโดนหลังคาไปก่อนเอ้ยเจ๊ไปฮิวไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่เนี่ยเรือใหญ่เนี่ยเพราะว่าเขาหายนี่ล่าสุดแล้วก็ผมหาไม่เจอละ เฮ้ยยังไงรออยู่นี่โอ้โหเดินหาโคตรนานอะโอเคเขากำลังอ้อมเรือเล็กกันปะนี่ไงสวัสดีเพื่อนอยู่นี่ เฮ้ยขวานช้าไปไม่เห็น หลังดึงเพื่อน ไม่ให้ดึง ไม่ให้ดึงเพื่อนมาคนสุดท้ายแล้วตอนนี้ไม่มีใครรู้เองนะถ้ามีคือแบบผมน่าจะปวดหัวจะจัดอะ ตายอยาก ลงมา ไว้รอบหนึ่งไอ้เฟสดัง sorry คนนี้ลงไหม โอ้ว่ะยังนิ่งอยู่คนนี้ โอ้โหแล้วรอบวนที่โคตรสวยอะผมยัดไม้นะไอ้เอาว่ะเพื่อน ไปไหน จะฉีกหรือวนต่อคิดดีถ้าเล่นไปคนนายเพื่อน อ้ายหลอกหลอกโดดด้วย ฉีกไปไหน คนนี้ทางมันบีบอยู่ ทางมันบีบอยู่โอเคแห้งมาแล้วเพื่อน <laughs> โอ้โหเป็นเซตที่แบบเล่นยากมากโอเค อาเชลิวจะแห้งตายแล้วผมแขวนให้จบเลยดีกว่ามัน มันล้มหมดละแค่นี้ได้สนุกแล้วนะใครจะโดเดทอะไรมาก็แบบสงสารผมหน่อยนะ ผมรู้สึกแบบ <laughs> โคตรเม้มปากอะ โอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับสายปล่อยแห้งที่ผู้ชมทางบ้านโดเนทมาให้ผมเล่น ถ้า <laughs> ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจผมด้วยนะทุยให้กำลังใจผมด้วยนะโอ้โหอย่างเม้มปากเหนื่อยมากอะโอเค จีจีผม